สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื้อชี้เป้าครับวันนี้ผมมีทัศนะดีๆมาฝากกันครับฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าลุ้นหนึ่งคู่ครับให้ไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆเพื่อนๆครับที่ติดตาม FC นะช่อง ส่วนพี่ๆเพื่อนๆครับท่านไหนครับที่ดูคลิปนี้แล้วครับอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ดโค้ชหนุ่มแอดหนุ่มและก็แอดแท็กเองครับทีมงาน3พลังหนุ่มทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับหรือตรงใต้คอมเมนต์หรือตรงปกคลิปรหัส 6 7 ตัวที่เห็นครับเข้าบ้านสีเขียวได้ฟรีไม่มีเงื่อนไขดังนั้นผมก็มีทางฟุตบอล 90 นาทีครับฟุตบอลเตะข้างกำแพงฟุตบอลเพดานสูงต่ำเต็มบาดาฟุตบอลตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังพวกเราทีมงานนั้นก็สอนเทคนิคแนวทางให้กับสมาชิกอีกครับเน้นย้ำนะครับเข้าบ้านสีเขียวได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวทางเข้าตรงหน้าโปรไฟล์ครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิต100 200 300เดี๋ยวเราจัดให้แบบสวยจัดๆครับไม่ว่าจะเป็นผมเองครับโค้ชเปิร์ดแอดหนุ่มหรือว่าทางด้านของแอดสแต็กเองครับก็ยินดีเป็นแบบนั้นและที่สำคัญครับในหมู่บ้านสีเขียวของพวกเราทีมงาน3พลังหนูแอดมินนั้นก็คือ ฟุตบอลมันแตกครับโอเคครับวันนี้พามาดูกัน1คู่ครับในศึกฟุตบอลเนชั่นลีกครับในรอบตี 1:45 นาทีครับผมขอไปดูในรายการของตี 1:45 นาทีครับ รายการรอบตี 1:45 นาทีครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของฝอยทองครับทีมอย่างทางด้านของทีมชาติโปรตุเกสครับทีมอันดับที่8ของโลก เจ้าถิ่นวันนี้ครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของสกอตแลนด์ครับทีมอันดับที่48ของโลกณวันนี้ นะครับผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างครับเริ่มจากทางด้านของโปรตุเกสครับโปรตุเกสนัดล่าสุดนั้นเล่นรับเปิดบ้านทุบทางด้านของโครเอเชียไปได้เอาชนะที่2-1ก็ต้องเป็นแบบนั้นครับตัวหลักๆก็จะมีทางด้านของครับวีตินยาครับรูเบนเนเวสครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับราฟาเอลไอเลอาและที่สำคัญครับหัวหอกตัวเก่งนะครับดาวซันโวประจำทีมครับอย่างทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับ CR7 ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอันดับที่48อย่างทางด้านของสกอตแลนด์นั้นนะครับเกมล่าสุดนั้นก็ทำผลงานได้ไม่สู้ดีครับเพราะเปิดบ้านพ่ายแพ้ทางด้านของโปแลนด์มา3-2ครับในนัดที่1ที่ผ่านมาในกลุ่มของพวกเขานะครับตัวหลักๆของก็หลักๆมีใครกันบ้างครับแน่นอนครับตัวสำคัญครับ หัวใจสำคัญอย่างทางด้านของสกอตแม็กโทมานีจอห์นแม็กกินและทางด้านของเรอันคิตตี้รวมไปถึงหน้าเป้าตัวความหวังหัวหอกตัวเก่งอย่างทางด้านของลินคอนไดลี่นะครับคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับไปดู head to head ในการพบเจอกันหน่อยครับทั้งคู่ครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งคู่ครับเจอกันมา2เกมล่าสุดครับ head to head ในการพบเจอกันมานัดล่าสุดนั้นบุกไปเยือนครับเกมกระชับมิตรครับทางด้านของโปรตุเกสนั้นบุกไปเยือนทางด้านของสกอตแลนด์ครับกดมาได้3-1และก่อนหน้านั้นอีกนัดหนึ่งครับเล่นในบ้านของโปรตุเกสในเกมกระชับมิตรกดมาได้2-0 2นัดในการเจอกันผลงาน2เกมล่าสุดเจอกันโปรตุเกสกดไปถึง5ลูกเลยทีเดียวนะครับและทางด้านสกอตแลนด์นั้นทำคืนได้แค่ลูกเดียวและวันนี้ครับฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มวันนี้สื่อต่างประเทศครับมองให้ทางด้านของโปรตุเกสครับฝอยทองครับดูดีกว่าที่ 1.75 ยังคงมองว่าชื่อชั้นฟอร์มทีมครับและจากลักษณะ การไหลต่างๆนั้นนะครับสื่อต่างประเทศนั้นเองเอียงครับกระแสต่างประเทศนั้นดูทางด้านของโปรตุเกสดูดีเหลือเกินครับสำนักหลักๆ 5-6 สำนักกระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายพูนครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายพูนนะขอดูนิดนึงนะครับในเรื่องของการจ่ายพูนทางด้านของโปรตุเกสเองก็ดีครับ น้ำหนักพูนต่างๆนั้นเอ็นเอียงเหลือเกินครับตามตำราเทคนิคของพวกเราด้วยนะครับจ่ายพูนปรับลงครับเหลืออยู่ที่ 1.22 นะครับพูนเสมอ 5.75 และพูนทางด้านของนะครับทางด้านของ ผู้มาเยือนอย่างทางด้านของสกอตแลนด์นั้นอยู่ที่ 13.0 โอ้โห ประเด็นแรกตัดครับ 13.0 นี่เสียประตูนะ แล้วมีโอกาสเสีย 2 ประตูไปด้วย ดังนั้นคู่นี้ครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับ ชื่อชั้นฟอร์มทีมครับ แล้วเล่นในบ้านฟอร์มกำลังเข้าฝับเข้าฟอร์มด้วยแบบนี้ อีกทั้งทางด้านของสกอตแลนด์ผลงานไม่ดีครับ ชนะใครค่อนข้างยากเหลือเกินช่วงหลังๆแบบนี้ ผมเองครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับ ขอชี้เป้าไปหน้าบ้านครับ 175 วันนี้ครับ 2 เม็ดมาแน่รุดแค่เม็ด3ผมมองว่า 20 30 ถ้ามาไวไม่น่ามีปัญหา ขอให้เชียร์ครับ ขอเชียร์ไปทางฝั่งของทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฝอยทองโปรตุเกสที่ 1:45 นาทีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆอยากได้แนวทางที่มากกว่านี้ ที่มันมีมากกว่านี้ครับแน่นอนครับ ทุกอย่างครับผมโน้ตไว้ให้แล้วในบ้านสีเขียว แล้วบอกว่าครับเข้าบ้านสีเขียวนั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ